สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตาท็อปครับวันนี้มาอยู่กันที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะบ่อเดิมเลย วันนี้ทางบ่อก็ นี่ครับ เช็คอิน3ที่ทั้งกาแฟสดๆเลยเช็คอินที่บ่อ แล้วโพสใน Facebook นะครับ นี่นะตาม นี่ครับวันนี้ก็เป็น บ่อที่2นะครับ เป็นบ่อ2วันเสาร์ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่23นะครับ23เดือนมีนาคม2567นะครับมาเรามาลองดูกัน พรุ่งนี้ก็เป็น นี่ครับเป็นปลาซิงบ่อนี้ พรุ่งนี้นะวันอาทิตย์วันเสาร์ก็บ่อในเลย ก็ปลาจำนวนปลาผมถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ153ตัวนะครับจำนวนปลาที่ลงก็200กิโลปลาไซส์จะใหญ่มากครับค่อนข้างใหญ่มากเลย ก็ปลาใหญ่ ข้อดีคือตัวใหญ่ ก็เนื้อดีแล้วก็ข้อเสียคือกัดยากครับวันนี้ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่านะครับ ก็พยายามเอาให้รอดครับวันนี้กัดยากมากปลาใหญ่นี่ โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันครับ พอปิดน้ำแล้ววนหนีเลยนะ พอปิดน้ำแล้ววนหนีเลยนะ แล้วปิดน้ำแล้ววนหนีเลยนะ <laughs> เฮ้ยใครนะ
ขาดนะระวังหัว
ใครขาดบอยอ่ะ เอา
ขาดได้ไงวะ
ล็อกเลย
ดีดปล่อยตกดิลองดีดดิลองดีดดิลองดีดดีดปล่อยตกดิแรงๆเลยปล่อยสายดีดปล่อยสายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยท้ายบอ
ผมบอกแล้วเว้นไม่ให้ไม่ไป
หลัง พอปิดน้ำวนหนีเลยหายเลย ไหนปลาใหญ่ไม่เจอเนี่ย ปลาใหญ่ไม่เจอเลยเนี่ย
ได้สามตัวแล้วคุยใหญ่เลย ได้สามตัวแล้วพูดอะไรก็ได้
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่ดีป่ะป๊อป
กระชากคามือแล้วยังไม่อยู่โอ้โหตามมาไกลเลย บอยเอ้ยยิกรัว
เห็นเปล่า
ฮะ กระชากคามือไปเลย หลานได้มาเลยวันนี้
หลานได้หาที่เจ็บไหม
ผมว่าเผลอลูกศรหรือเปล่าเนี่ย
เรียบซี่โอเคไอ้นู่น
โอ้ย โอ้ยขาดแล้วเนี่ย ขาดแล้วเนี่ยขาดยิงด้วย เรียบร้อย สายเปื่อยด้วยขาดโอ้ย เรียบร้อยมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตีขาดหรือวัดขาด
วัดขาดเลยกัดตั้งนานเลย ตายแล้วกัดก็ขาด สายมันเปื่อยแต่ที่เราที่แล้วเลย เดี๋ยวซื้อสายเปลี่ยนที่หน้าเนี่ย ขาดไปแล้ว
ออกไหม
นี่ไง นี่ไง
ถ้าโดนปาก
อะไรเฮ้ยเราไม่โดนปลาเขาโดนปลานะ <laughs> โธ่
ทำไม
ของเราวัดไม่อยู่วัดไม่อยู่เขาอยู่หมดเลย
เขายกคันเฉยเองอยู่เลย
เออ
ยังไงเราต้องพิจารณาตัวเองแล้ว
โอ้โห กะยัง รู้เล็กนะสวิง เออเอ้ย โอ้ย ครับครับโอ้โหดูไซส์อย่างใหญ่ ในการแลนแล้วเนี่ยลองเล็กฟอกเอาทีเดียวก็เงียบเลยเนี่ย โดนเลย เอาแล้วไม่อยู่หรือว่าไงล่ะ ขาด ไม่อยู่ โอ้ย
ก็อยู่ฝั่งนู้นแหละป่า
โหยวันเลยวะเนี่ย
แต่ต้องข้ามจากฝั่งนี้ตีจากฝั่งนี้ข้ามไปอย่างนี้ขาด
โทษนะครับปลาซ้ายตัวแรกด้วยปลาขวา เดี๋ยวถึงนะอยู่เนี่ยนะ โดนครับโดน แล้วนะเขาตีสายดูพอดีเลย นะเอาเลยลองแล้วออกแล้วออกแล้ว อย่าโดดจะโดดนะจ๊ะ โอ้โหแรง เขียวดังพี่ กาเลนก็กินนะเล็กกี้กาเลนขาด นี่เล็กฟอกเมื่อกี้ยิกรัว โอ้โหตายแล้ว อย่า โอ้โหมุดเลยดูดิ มุดไม่ยกเลยอะ
อะไรของมึงเนี่ย
ติดคอปากมาว่าแล้วมันหลุด โอ้ย โอเคครับเรียบร้อยตรงนี้ขอบคุณมากครับนักสุ มาแล้วตัวแรกโอ้โห รอดแต่สวิงนี่รอด2ตัวเลยนะ โอ้โห เนี่ยมันกัดหลุด เนี่ยมันกัดหลุดนะครับเนี่ยมันกัดฉอบเนี่ยโฉบขอบข้างนี่เองเนี่ย นิดเดียวเนี่ย ถ้าโดดพลิกหลุดเลยไหมเนี่ยหลุดเลย นิดเดียวจริง ถ้าโดดพลิกก็หลุดเลยตรงนี้ หมิ่นมาก กินระแวงมากเลย ไหน
ออกมาแล้วออกมาแล้วหนุ่มปั๊มเลย
ยกลอยยกลอย <laughs> เนี่ยสวิงยาวหน่อย
โอ้ยสายเล็กอะดิ
นะ
ดึกแรงว่าไม่ใช่ปลา แม่งอยู่ข้างฝั่งนี้จริงไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่มีตัวว่ะ
เลย ฝั่งนู้นนะ
เออ ปลาแดงไม่รู้ว่าปลากินเลยเนี่ย
ไม่ได้ตกปลามา5 วันไง อุ้ยค่อยๆนะโอ้
ครับ
โหหนุ่มนี่
มาแล้วตัวแรกครับ
เอาพี่โชว์หน่อยรอดละ ตัวแรกกันนะ
ตัวแรกครับ
กว่าจะรอด
กว่าจะรอดได้
ดีนะ เดินละ หายไปเลย สกินแล้วก็หายไปเลย ต้องตามหาอย่างเดียวเลยวันนี้ ตามมาจนเจอนะไม้แรกเลย โทษนะครับปากขวานะครับ โดนสะกิดตั้ง 4-5 รอบแล้วไม่โดนโทษครับโทษนะครับ โอ้โหอย่าเข้ารหัสนะจ๊ะโทษนะครับขวานะ ออกละออกละออกละ โอ้ดูตั้งหลายรอบไม่โดนหลุดมาเลย ฮะ เดินตามหาฮะ เขียวดำมันตัวเดิมเลยพี่
เหี้ย
การแล่นในตัวหมานขาดไปแล้ว
เหรอ
ไอตัวที่
เขียวดำเขียวดำ ไอ้ของยี่กันนะ
ยี่กระขาดไปแล้วนี่เอาเล็กฟอกมาเคาะหน่อย
ลองโดนเหยียบครับ เหมือนเรื่องแม่งลงเลย
อุ้ยอุ้ย กลัวขาดจังเลย
เย็ดเย็ด ปลามันตุ่มปลาเก่านะเนี่ยปลาเก่า
เออ
กูได้ปลาเก่าผอมพับเลย ไม่ยอมวะ ไม่ยอมไม่ยอม
ขาดลอยหัวแล้วยังไม่รอมันเลยแรง
เหยื่อหาย
โอ้โหขอบคุณครับผมพี่หนุ่ม มาละโอ้ยกว่าจะได้
ไปนู่นด้วย
นะ โอ้โหหลุดพอดีเลยพี่หนุ่มเอ้ย เสือใต้คางเลย เนี่ยเสือใต้คางเลยเนี่ย เขียวดำนั่นเนี่ย นะพึ่งเล็กฟักมาเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว คนเดียวเลยนะ น้ำมันนบย้ายผิดฝั่งป่ะนะ ครับผมเป็นไงได้บ้างครับ
ฮะ
ได้บ้างไหม
เพิ่งได้ตัวเดียว
โอ้ ยากกว่านี้ตัวใหญ่แล้วปลาลงพฤหัสเลย
อ่า
เออ
ขาดตอนเช้าไป ดันขาดเฉยเลยทั้ง
ลมมันสวยไงมันตีง่ายนะ ครับผมเดี๋ยวผมขอเล่นแป๊บหนึ่งกัน ได้ก่อนเลยก็ได้นะ กระแลนครับผมนี่ใช้เล็กฟ็อกไอ้ยิกรัวขาวแล้วเมื่อกี้ ยิกรัวขาดไปก็กาวไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ มาลองเล็กฟ็อกดู โอ้โหกลืนแล้วเนี่ย ครับกลืนเลยเนี่ยตอนนี้ นะครับ กลืนเลยเนี่ยตอนนี้ดึกดึกหัวเลย
ดาวคืนขาดตัวเลย
ไม่มา โอ้ยไม่กลืนนะขอบ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยขอบคุณครับมาถึงเอาเลยนากำลังทักเลยเอ้านี่ก็เอาเลยเป็นฝูงนะรีบกำลังเป็นฝูงใช่ไหม เนี่ยตัวอีสามมาแล้วมันอันมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ท้ายบ่อลมแรง เคาะลำบากเลย มาครับเดี๋ยวเอาปลามัน แหมมาแย่งที่ ดูดิเอาเผื่อไปไม่ไปนะ ตีเผื่อไม่ไป โอ้ย ได้กินข้าวแล้วเว้ย อะไร เล็กฟอกเอาพี่เขียวดำมาแหละ ไอตัวที่พี่ให้แหละ โทษนะ ฮะ แป๊บนะขอเล่นดูแป๊บนะ ข้างรหัสก็โดน ปลามันเยอะครับปลาเช้าไม่โดนเท่าไหร่กันนะ เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้กระชังได้ลงน้ำแล้ว กระชังหน้าป๊อปไปลงน้ำแล้ว อุ้ยโอ้อ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ นะเปลี่ยนหัวจิกตัวใหม่โดนเลยครับเนี่ย มาละ ตัวนี้เสียวละใจจะขาด เนี่ยเล็กฟอกเขียวดำนะวันนี้ เอาอีกก็ ตัดสายหน่อยตัดสายหน่อย ปลาเริ่มมีขึ้นท้ายแล้วเนี่ย ต้องเดินขึ้นไปขึ้นท้ายเหรอ เดินขึ้นไปท้าย ลงอยู่ลึกอะปลาลงน้ำลึกอะ อยู่หน้าลินเลยนะพี่หนุ่มเนี่ยร้อนร้อนจีเลย นี่ไง อยู่หน้าดินเลย ได้กินข้าวแล้วเว้ยได้กินข้าวแล้วเว้ย ยิกรัวอ่ะโอ้ยยา ยิกรัวครับผม โอ้ย เฮ้ย
ไม่เข้าตองเดียว
โอ้โห เขียวดำนะพี่ โอ้ย กว่าจะออกมาได้ ตกใจเลย โอ้โหมันรู้เลยพุ่งเข้ารหัสเลยอะ มันเคาะติดพื้นเลยอะปลา โอ้ยพี่โน้ตโอ้ยขาดโอ้ยมีใครตาย ดูเลยโอ้ย มีใครตักให้แบบนี้เรียบร้อยเลย หลุดไปแล้วเสียดาย สวิงมันสั้นด้ามไม่ถึง <laughs> โอ้ย
เกิน5ห่วงก็ตาย ยังไม่ถึงเวลา สักวันหนึ่งจะหมดห่วงนะ ยังไม่หมดห่วงสักที
เช้าใส่ห่วงดีนะปลากัดดีเลยพอใส่กระชังตัวแรกปุ๊บเรียบร้อยเลยไม่เอาเลยปลา ไม่เกี่ยวแล้ว กลับบ้าน แม่โทรมาบ่ายโมงจะให้กลับบ้านให้ไปเอาปลาไปส่ง อุ้ยโอ้ยหลุดโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยแต่เก็บมา โอ้โหเสียดายเลยเต็มๆเลยเนี่ย บอยนะนี่วันนี้กี่ตัวนะบอย โอ้ต้องทำบุญก่อนนะวันนี้ ไม่ได้ทำบุญก่อนนะวันนั้นนะ
ใช่วันนั้นทำบุญ
ทำบุญก่อนโอ้โหได้สัก10 กว่าตัวเก็บตกอ่ะ
ปลาใหญ่ตัว
ก็จบแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้ทั้งหมด4ตัวนะ หลุดไปตั้ง 3-4 ตัวขาดด้วยวันนี้ สายเปื่อยละต้องซื้อสายใหม่
ไปครับ ไปห้าหกตัว
ซื้อใหม่ละ โอ้วันนี้ผิดพลาดเยอะเลยเสียดายเลยก็ไม่รอด ได้แค่4เองก็ยังถือว่าไม่แห้วนะ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่องนะครับบูรพาไม่แพ้ทีวีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ